วันนี้เราจะแกงหมูใส่หน่อไม้สดกันค่ะ น้ำพริกก็โขลกเองด้วยนะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆ
ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ
เราใช้หน่อไม้ครึ่งกิโลนะคะห้าร้อยกรัม แล้วก็อันนี้หมูห้าร้อยกรัมหรือสามร้อยกรัมค่ะ ใบมะกรูดรสดี น้ำปลา แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ พริกนี่สองขีดค่ะ แล้วก็พริกหั่นด้วยนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด เม็ดค่ะ
พริกแกงตำเองเข้มข้นมากเลยค่ะ ส่วนหน่อไม้นั้นเราก็ไปขุดเองไปงัดเองไปปอกเองแล้วก็ต้มเองเป็นหน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้อ่อนหั่นง่ายมากเลยค่ะ ทำอะไรก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้หวาน หน่อไม้เราใส่ สามร้อย กรัมถึง ห้าร้อย กรัมได้เลยนะคะ ถ้ายุบลงมากเราก็เพิ่มได้เลยค่ะ
เราจะใส่หอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงค่ะ
ผัดให้หอมเลยค่ะ พริกแกงผัดจนหอม และเราก็เตรียมหมูที่เราเตรียมไว้มาใส่ลงผัดให้พอสุกได้เลยค่ะ
ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เคี่ยวไปสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช้เวลาสักครู่นะคะ พอเดือดดีแล้วเทกะทิที่เหลือให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาเพื่อให้เดือดได้เร็วขึ้นค่ะ
นี่เราต้องปล่อยให้เดือดสักพัก
ชิมรสและเพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ โรยพริกแดงใส่มากเผ็ดมากใส่น้อยเผ็ดน้อยจ้า และตามติดด้วยใบมะกรูดนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาใบโหระพา มาเตรียมใส่ปิดไฟตอนนั้นเลยก็ได้นะคะ หรือจะเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งก็ได้จ้า ผักสดมากๆทุกคน แล้วก็หอมมากด้วยจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
ปิดไฟตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเคี่ยวต่ออีกสักระยะหนึ่งก็ได้ แล้วเราจะมาทานกับขนมจีนหรือข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ เข้ากันดีมากเลยจ้า กะทิกล่องจะเข้มข้นมากเลย เราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้อีก ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราจะต้องการอุ่นไปอีกหลายวันเวลากินไม่หมดนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ